โปรดใส่ใจสักนิดเพื่อชีวิตชีวา
ช่วงอาหารดีมีสุขภาพ ร่วมสร้างสุขภาพดีโดย เฟอร์เมนเต้คอมบูชาน้ำชารสน้ำผึ้งวินิก้า สูตรดั้งเดิมและสูตรไลท์ ลักยิ้ม ลูกอมสมุนไพรผสมกระชาย
กลับเข้ามาสู่รายการชีวิตชีวากันต่อนะคะ เรายังคุยอยู่กับคุณนพทีป้อมสันเทียนะคะ เป็นนักกำหนดอาหารวิชาชีพ เครือข่ายลดบริโภคเค็มซึ่งเมื่อสักครู่คุณปาล์มก็แนะนำไปแล้วนะว่าไปงานเลี้ยง คนเตรียมงานเลี้ยง จะเตรียมอาหารอย่างไร ถือว่าเป็นของขวัญที่ยั่งยืนนะสำหรับคนมาร่วมงานเลี้ยงเราเนาะให้อาหารทานอาหารอิ่มหนำสำราญแล้วก็สุขภาพดีกลับไปบ้าน ทีนี้ปีหน้า ตอนนี้มันมีงานวิจัยออกมาเยอะแยะมากมายนะคะว่าควรจะทานอาหารนู่นนี่นั้น
อืม
จริง ๆ แล้วเทรนด์อาหารที่เหมาะต่อสุขภาพจริงๆสำหรับคนไทยเนาะเพราะว่าจริงๆเชื่อว่าคนแต่ละชาติก็อาจจะมีวิธีการทานอาหารไม่เหมือนกัน ถ้าเป็นคนไทยเนี่ยคุณปาล์มแนะนำหน่อยสิคะว่าอาหารที่เหมาะกับการดูแลสุขภาพสำหรับปีหน้าคืออาหารประเภทไหนบ้าง
ช่วงนี้ที่ Trend กำลังมาเลยเนาะครับ
ค่ะ
ก็จะมีมาแรงๆเลยมีประมาณ สอง เรื่องหลักๆ อันแรกเรื่องเกี่ยวกับทานอาหารจากพืชเยอะขึ้น
อ่า อ่า
Plant based food Plant based food อะไรอย่างงี้
plant based อ่า ใช่ใช่
Plant based diet มากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
อีกอันหนึ่งจะเป็นเรื่องของอ่าอาหารของลำไส้
อ่า
อาหารจุลจุลินทรีย์ต่างๆที่อยู่ในลำไส้อะไรอย่างงี้ครับ
ค่ะ ค่ะค่ะทีนี้ plant based เนี่ยจริงๆแล้วมันมันมีวัตถุดิบมาจากอะไรกันแน่คะพวก plant based เนี่ยค่ะ
มีความหลากหลายนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเขานักอ่านักวิจัยหรือว่าบริษัทเนี่ยเขาคิดค้นสูตรการทำอ่าพวกเนื้อสัตว์เทียมอย่างไร
ค่ะ อ่าฮะ
เป็นโปรตีนจากพืชอย่างไร แต่โดยทั่วไปส่วนใหญ่นะครับจะเป็นถั่วเหลืองที่เขานิยมนำมาทำเนื่องจากว่ามันหาได้ง่ายมันราคาถูกด้วย
ค่ะ มีข้อจำกัดอะไรสำหรับคนทาน plant based ไหมคะ
ทาน plant based ใช่ไหมครับความหมายของมันคือคนที่ทานอาหาร plant จาก plant ก็คือพืชใช่ไหมครับเป็น
อ่าฮะ
base
อ่าอ่าอ่าค่ะ
ก็คือทานพืชเป็นหลักอาจจะมีทานเนื้อสัตว์บ้าง
ค่ะค่ะ
ซึ่งอันเนี้ยแนะแนะนำเลยว่าดีต่อสุขภาพ
ไม่ได้เป็นวีแกนคือไม่ได้ไม่มีเนื้อสัตว์เลย
ใช่ ใช่
plant based คือทานอาหารผักพืชผักเป็นหลัก
ทานผักใช่ใช่
ธัญพืชอะไรอย่างนี้ด้วยแล้วก็มีอาจจะเป็นเนื้อสัตว์บ้างอ่ะกลุ่มแรกผ่านไปก็คือ
ใช่
plant based
ใช่
ไปแล้วนะคะมีเทรนด์อะไรอีกนะคะที่เมื่อกี้บอก
เรื่องของอาหารลำไส้ก็จะมีอ่ามีเคยได้ยินนะครับอาจจะมีพวกโปรไบโอติก
มี อาหารลำไส้ อ่า
อ่าแล้วก็เดี๋ยวนี้มีพรีไบโอติก
พรีไบโอติก
pre กับโปรไบโอติกรวมกันเป็นซินไบโอติก
อ่าซินไบโอติก อีก
S Y N ซินไบโอติก
ค่ะซินไบโอติก
แล้วก็โพสไบโอติกใช่
อ้าวมันต่างกันอะไรยังไงคะกับ
อ่า อันแรกก็ต้องพูดถึงตัวที่มาอันแรกก่อนโปรไบโอติกก็คือ
ตามเทรนด์เนี่ย ค่ะ ค่ะ
เชื้อจุลินทรีย์นั่นแหละครับอะไรอย่างนี้อยู่ในโยเกิร์ตอยู่ในนมเปรี้ยวอะไรอย่างนี้ก็เป็นจุลินทรีย์ที่ดีต่อระบบลำไส้
อ่า ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
นะครับมันก็จะอ่าเหมือนย่อยอาหารที่เราเหลือจากการย่อยอยู่แล้วอะครับ
ค่ะ
ให้เป็นสารที่ส่งผลดีต่อร่างกายเป็นพลังงานแก่ลำไส้เซลล์ลำไส้เราจะแข็งแรงใช่แล้วมันก็ถูกดูดซึมเข้าไปช่วยกลไกในการเมตาบอลิซึมของร่างกายได้ด้วย
อ่าเกาเผาผลาญอะไรใดๆได้ด้วยอ่า
ใช่ เผาผลาญได้ด้วยใช่ครับก็มีงานวิจัยออกมาแล้วว่าคน ถ้าเทียบจุลินทรีย์ในลำไส้ครับของคนที่เป็นโรคอ้วนโรคเบาหวานอะไรเงี้ยครับกับคนแข็งแรงเนี่ยครับสัดส่วนจุลินทรีย์ที่ดีต่อไม่ดีอะไรครับของคนปกติจะสูงกว่า
ค่ะ
แต่ปัจจุบันเขาก็มีการเขาก็เอาแบคทีเรียพวกนั้นแหละครับมาเพาะเลี้ยงแล้วก็เอามาใส่ในอาหารหมักดองบ้างอาหารนมเปรี้ยวอะไรเงี้ยครับก็เป็นจุลินทรีย์ที่ศึกษาแล้วว่ามันให้ผลดีต่อร่างกาย
อา อาๆ ๆ ๆค่ะ ต่อร่างกายจริง ๆอา
ใช่อันนี้
นั่นคือตัวแรกคือ Probiotics อะ
โปรไบโอติก ต่อมาพรีไบโอติกพรีไบโอติกก็คืออาหารของจุลินทรีย์พวกนั้นจุลินทรีย์พวกนี้มันจะย่อยสิ่งที่เราย่อยไม่สำเร็จ
Prebiotics ค่ะ
อ่าดังนั้นเราต้องกินสิ่งที่เราย่อยไม่ได้ออกไป
อะฮะๆ
ซึ่งก็คือพวกใยอาหาร
ค่ะ
ใยอาหารผักผลไม้ธัญพืชพรีไบโอติกเนี่ยเขามักจะพูดว่ามันมีเยอะๆในพวกหอมหัวใหญ่กระเทียมมันจะเป็นใยอาหารกลุ่มที่ไม่ได้มาเป็นเหมือนกิ่งกิ่งก้านขนาดนั้นจะมีความเป็นเยื่อๆอะไรอย่างนี้
อา ค่ะ เยื่อ ๆอะผ่านไป
ครับ
สอง ตัว Synbiotic
ซินไบโอติกก็คืออาอาหารที่มีสองอย่างนี้รวมกัน
ก็คือมีทั้งจุลินทรีย์และอาหารของ
และก็มีอาหารของมัน
จุลินทรีย์
ใช่
รวมกันอยู่ในก้อนเดียวกันกลายเป็นซิน
ใช่
ซึ่งมัน มันอยู่ในอาหารไหม หรือมันอยู่ในรูปอาหารเสริม
อ๋อมีทั้งอาหารเสริมแล้วก็เป็นอาหารทั่วไปอาหารทั่วไปอย่างเช่นกิมจิอ่ะพูดง่ายๆกิมจิของหมักดองที่มีไฟเบอร์ครับอาหารดองที่มันมีไฟเบอร์มีใยอาหาร
กิมจิ ผักกาดดองอย่างนี้เป็นไหม
การที่จะเป็นพวกโปรไบโอติกได้นะครับมันต้องมีการตรวจคุณภาพแล้วก็ได้รับการรับรองว่ามันมีจุลินทรีย์เท่านี้ยังมีชีวิตอยู่หรือว่ายังไม่มีชีวิตอยู่ในจำนวนเท่านี้ถึงจะได้รับการรับรองแล้วก็สามารถกล่าวอ้างได้ว่ามันมีจุลินทรีย์อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า อ่าอ่า อ๋อไม่ใช่แค่พอหมักดองปุ๊บถือว่าเป็นซินไบโอติกหรือโปรไบโอติกไม่ใช่
ใช่
ต้องมีการรับรองว่าจำนวนปริมาณจุลินทรีย์มีมากพอที่จะเป็นโปรไบโอติกหรือซินไบโอติกหรือเปล่า
ใช่ ใช่ ใช่
ทีนี้โพสไบโอติก
โปรไบโอติกคือสารที่ได้อ่าที่จุลินทรีย์เขาย่อยได้แล้วที่ผมบอกว่ามันสามารถส่งผลดีต่อลำไส้ส่งผลดีต่อการเผาผลาญ
อ่า ค่ะ
นี่นี่คือโปรไบโอติกมันคือสารที่จุลินทรีย์ย่อยมาแล้วใช่ครับ
อ่า เป็นสารที่เกิดขึ้นจากตัวโปรไบโอติก
ถูกต้องครับ
หลังจากที่โปรไบโอติกทำงานอย่างหนักหน่วงจนผลิตอาวุธสำคัญออกมาเรียบร้อยแล้ว จึงเรียกอาวุธนั้นว่าโพสไบโอติกนั่นเอง
โพสไบโอติก
อ๋อ นี่ก็คือกลุ่มสี่ตัว สี่กลุ่มจุลินทรีย์ที่คิดว่าจะเป็นประโยชน์ต่อ
ใช่ ลำไส้ของเราร่างกายด้วย
ร่างลำไส้ นี่คือเทรนด์ของโลกเลย ไม่ใช่เทรนด์ของเมืองเมืองไทยอย่างเดียวใช่ไหมคะ
ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ก็มีมาสักพักแล้วที่อาจจะเคยได้ยินเรื่องคอมบูชา
อ่า
ชาหมักเนาะจริงๆมันก็อารมณ์เหมือนนมเปรี้ยวเนาะเป็นนมหมักเป็นอะไรอย่างงี้แล้วก็มีพวกเทมเป้ที่เป็น
อ่า เทมเป้
เทมเป้เหมือนถั่วที่มีเยื่อแล้วก็มันจะมีคำก็คือคำของ vegetarian หรือ vegan มังสวิรัติอะไรเงี้ยครับ
อ่ะ ค่ะ
มันก็จะยังมีอีกหลายนิยามคืออย่างเช่นมังสวิรัติที่ยังทานไข่ได้
ค่ะ
ทานนมได้พวกนี้เขาก็จะยังได้แหล่งแหล่งโปรตีนแหล่งอาหารที่มาจากสัตว์บางส่วนกลุ่มซ้ายคือกลุ่มของวีแกนอันเนี้ยทานอาหารจากพืช
อ่า โปรตีนอ่ะ ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ แหละโปรตีนก็จะมาจากพวกธัญพืชบ้างทีเนี้ยข้อควรระวังนะครับก็คือคนที่ทานอาหารวีแกนจากพืช
อือ ฮึ ค่ะ อ่าฮะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยโปรตีนที่อาจจะได้รับกรดอะมิโนจำเป็นไม่ครบถ้วนอย่างถั่วเหลืองก็จะขาดอย่างขาดไลซีน
ค่ะ ค่ะ
ข้าวโพดอาจจะขาดทริปโตเฟนอะไรอย่างเงี้ยครับฉะนั้นคนที่กิน
ค่ะค่ะ
plant-based diet ที่เป็นมังสวิรัติเลยควรจะทานธัญพืชให้หลากหลาย
จำเป็นต้องทานวิตามินอะไรเพิ่มไหม
อันนี้คือเรื่องที่สองที่ concern เลยครับ
อ่า
เนื่องจากว่ามันจะมีสารอาหารบางอย่างที่ไม่มีในพืชเลยอย่างเช่นวิตามิน บี สิบสอง ปัจจุบันมันก็มีอาหารบางอย่างที่เสริมวิตามิน บี สิบสอง เข้าไปแล้วหรือเป็นอาหารเสริมก็ได้ครับใช่แต่ว่าวิตามิน
ค่ะ ค่ะ
สิบสอง เนี่ย มันเป็นวิตามินที่สามารถสะสมในร่างกายได้นาน ไม่จำเป็นต้องทานบ่อยมากอาหารเสริมที่เป็น บีสิบสองไม่ต้องไม่ต้องกลัวมาก
อ๋อไม่จำเป็นต้องทานบีสิบสอง ทุกวัน
ไม่ต้องกลัวว่าจะขาดมาก เพราะว่าร่างกายไม่ได้ต้องการเยอะ แล้วก็มันเก็บได้นานผลิตภัณฑ์ใช่
โดยโดยเฉลี่ยเราเราควรจะมี บี สิบสอง ควรจะทาน มากมากน้อยแค่ไหนอะคะโดยเฉลี่ย
อ๋อ อย่างคนไข้ที่เป็นโรคที่ไม่สามารถดูดซึม บี สิบสอง ได้ครับเขาจะมีการฉีด
ครับ
บี สิบสอง ซึ่งเขาฉีดกันน่ะสามเดือนทีด้วยซ้ำนะครับ
ค่ะค่ะ
บางเคสก็หกเดือนด้วยซ้ำ
แปลว่าอาจจะทานสักอาทิตย์ละหน
ใช่นานๆทีก็ได้
ได้ไหม สักเม็ดหนึ่งอาทิตย์ละหนอย่างเงี้ยมันมันเป็นมันต้องเป็น บี สิบสอง อย่างเดียวหรือต้องเป็น B รวม
จริงๆเราขาดแค่ บี สิบสอง เลยซ้ำถ้าถ้าเกณฑ์วีแกนเนาะเพราะว่า
ขาดแค่บี สิบสองไม่จำเป็นต้อง B รวมอ่า
ธัญพืชพวกเนี้ยวิตามิน B สูง บี หนึ่ง บี สอง บีสามสูงมาก
อ๋อมีเยอะอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องไปกินเสริมเอาแค่
ใช่
บี สิบสอง ตัวเดียวพอ
ใช่ครับ
อ๋อค่ะ
ด้วยความที่เป็นนักกำหนดอาหารเนาะครับ
ค่ะ
เราก็คงจะเชียร์ให้คนทานอาหารปรับพฤติกรรมการทานอาหารให้มันได้สารอาหารครบถ้วนตั้งแต่ในอาหารในจานในแต่ละมื้ออยู่แล้ว
อ่าฮะเราอะหาอาหารที่ดีทานได้ปัญหาคือเราไม่เลือกมาทานแล้วเราก็ไปเสี่ยงเงินซื้อวิตามินมาทานเสริมนั่นเองนะก็ได้ความรู้จากคุณนพธีป้อมสันเทียนะคะนักกำหนดอาหารวิชาชีพเครือข่ายลดบริโภคเค็มไปเรียบร้อยขอบพระคุณมากเลยค่ะ
เออใช่ ขอบคุณครับ
และนี่คือรายการชีวิตชีวาขอให้ทุกคนมีความสุขกับงานเลี้ยงสังสรรค์เลือกอาหารดีๆมารับประทานกันแล้วก็ออกกำลังกายดูแลสุขภาพด้วยนะคะวันนี้หมดเวลาแล้วดิฉันสิริบูรณัฐพันธ์ลาท่านผู้ชมกันไปก่อนพบกันใหม่วันอาทิตย์หน้าสวัสดีค่ะ
สัปดาห์หน้า สายหมู่ห้ามพลาด เราจะนำเรื่องราวของมูเตลูมาช่วยเติมเต็มความหวังได้อย่างไร ห้ามพลาดนะคะ